เริ่มต้นสรุปทิศทางราคาทองคำกันเลยครับในวันนี้เริ่มต้นจากฝั่งขา buy นะฝั่งขา buy ตอนนี้ถ้าจะต้องให้ผมพูดว่าหน้าอะไรเป็นต่อก็ต้องตอบได้เลยว่าหน้า buy เป็นต่อนะครับทั้งปัจจัยพื้นฐานปัจจัยเทคนิคปัจจัยความสัมพันธ์บอกว่าหน้า buy เป็นต่อทั้งหมดเลยนะครับแต่ทีนี้ถ้านักลงทุนถามผมว่านั่นผม buy เลยนะคุณนะ ถ้าจะ buy เลยนะครับนักลงทุนใจร้อนใช่ไหมถ้าใจร้อนอยากจะกด buy 1936 ตรงนี้เลยเนี่ยผมแนะนำนะว่าเน้นเทรดสั้นๆ TPSL ประมาณสัก 300-400 จุดก็เพียงพอถ้าทองคำจะขึ้นนักลงทุนก็ไปรอลุ้นปิดแถวๆประมาณ 1939 ใกล้เคียงกับ 1940 แต่ถ้าสมมุติว่าราคาทองคำมันลงก็มาพิจารณาในการ SL สั้นๆตอนราคาทองลงต่ำกว่า 1934 ประมาณนี้ก็ได้ถ้าเราใจร้อนส่วนคนไหนใจเย็นอยากจะ buy รอ buy ที่โซนบริเวณแถวนี้แล้วกันครับจะมีความปลอดภัยสูงมากเลยแต่ผมแอบมันมีความรู้สึกสะกิดในใจลึกๆนิดนึงมองว่าราคาทองอาจจะย่อไม่ถึงนะบริเวณแถวนี้เนี่ยโดยเฉพาะ 1929 คุณครับ แล้วผมเองเนี่ยผมถือไม้ buy มาตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะฮะยังถือรันกำไรอยู่แล้วถือต่อดีไหม ถือต่อได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าในวันนี้นั้นตัวเลข 1934.36 จะเป็นจุดในการวัดกำลังกราฟทองคำให้กับทั้งขา buy ขา sell เลยอย่างในตอนนี้ที่กราฟราคาทองคำกำลังบอกกับเราก็คือว่าฝั่งขา buy ยังมีพละกำลังที่มีความได้เปรียบมากๆเลยครับและตราบใดก็ตามที่เกิดเป็นแท่งเทียนสีแดงก็จริงแต่ถ้าไม่สามารถลงมาย่อจนถึง 1934.36 ไปได้แปลว่าอะไรแปลว่าราคาทองคำนั้น จะยังไม่สามารถนะครับนั้นคุณครับที่จะกลับไปเป็นหน้า sell ได้หรือจะกลับลงไปลึกๆเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนวัดกันที่ตรงนี้เลย 1934.36 ในทางกลับกันก็คือว่าคนที่ถือไม้ buy มายังสามารถถือได้เรื่อยๆถ้าวันนี้เราไม่เห็น 1934 ไปรอลุ้นเลยครับปิดกำไร 1939 1942 บางคนถามต่อว่ามันจะมาแน่หรือคุณบริเวณด้านบนก็ตามเงื่อนไขครับตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้เป็นคนกำหนดนะแต่มันคือกลไกราคาของตลาดครับที่ว่าถ้ากราฟจะยังเป็นหน้า buy คุณจะต้องขึ้นไปทำ high ใหม่ต้องมีการยก high ยก low ดังนั้นถ้าราคาไม่ลงมาแตะ 1934 ยังไงด้านบนเนี่ยมันมาแน่ๆอยู่แล้วครับนักลงทุนเพราะฉะนั้นขา buy ถ้าใจนักลงทุนยังนิ่งพอเนี่ยก็ขอให้ถือลุ้นทำกำไรต่อไปนะ แล้วถ้ามันลงมาต่ำกว่า34อะคุณถ้ามันลงมาต่ำกว่า34สิ่งที่นักลงทุนจะทำได้ก็คือการพิจารณาในการปิดทำกำไรบางส่วนก่อนก็ได้นะครับประมาณนี้นะพี่นะโอเคครับผม คุณครับพอดีผมติด buy ฮะอ่ะติด buy แถวไหนนะพี่ยอดนี้เลยครับโอ้โหอย่าเป็นคนติด buy ใช่ไหมเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าไม่หลุด 1934 ยังไงมันก็ต้องขึ้นไปทำ high ใหม่เพราะฉะนั้นเมื่อโครงสร้างขา buy ไม่โดนทำลายขา buy ใหญ่จะต้องวิตกกังวลใจไปด้วยโอเคไหมครับอันนี้คือฝั่งขา buy ทั้งหมดนะถ้าเกิดว่าขา buy เข้าใจตรงกันแล้วแล้วก็ขอเลข1คนละ1ตัวเลยครับ ทีนี้มาคุยขา sell กันบ้างขา sell ใครติด sell อะไรตรงไหนพิมพ์เอาไว้เลยครับทุกท่านคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับนักลงทุนครับขา sell จะคุยกันแบบนี้ครับ ขา sell เนี่ยเราจะแยกบุคคล ออกเป็น2ประเภท ประเภทแรกคือคนที่ sell แล้วมีปัญหาซึ่งผมจะไม่ค่อยพูดถึงนะเพราะยังไงทองเนี่ยถ้าไม่มีข่าวมันลงไม่ถึงแน่ๆตอนนี้คนไหนก็ตามที่โชคดี จะต้องเป็นคนที่มีไม้ sell ติดลบสูงกว่า 1,929.7 ขึ้นมาด้านบน คุณครับพี่มีไม้ sell 1,930 อะค่ะ 1,930 มันสูงกว่า 1929.7 ถูกต้องไหมครับ ใช่ค่ะนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นตัวเลข 1,930 ของนักลงทุนหรือใครก็ตามที่มีไม้ sell อยู่ในโซนน้ำเงินตรงนี้ ยังมีโอกาสในการย่อตัวได้ครับทุกท่าน ยังมีโอกาสในการลุ้นได้นะเพราะว่าพละกำลังขา buy ที่เตรียมตัวที่จะขึ้นต่ออีกรอบหนึ่งผมคิดว่ามันควรที่จะต้องย่อลงมาโซนน้ำเงินก่อนถึงจะสามารถไปต่อจนถึงประมาณ 40-50 ได้ดังนั้นคนที่ติด sell อยู่แถวตรงนี้ ถ้านักลงทุนไม่ได้รีบใจร้อนนะก็ไม่ต้องออกไม้แก้ก็ได้โอเคนะครับคือรอลงมาแถวนี้ได้แหละครับผมว่ารอได้ อ้าวคุณคะแล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่ลงอะครับมันขึ้นไปต่อเลยครับเราทำไงดีครับก็มี2ทางเลือก1แบ่งคัดไปเลยถ้ามันขึ้นทะลุ high เดิม2ไปออกไม้แก้ที่บริเวณ1939กับ1942ครับมีแค่นั้นเองโอเคนะสรุปคนที่ติด sell ในโซนน้ำเงินตรงนี้ขึ้นมายังไม่มีปัญหาอะไรผมว่าลุ้นในการย่อตัวลงได้แล้วผมเองก็จะไปรอ buy ที่บริเวณโซนน้ำเงินด้านล่างตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับนั้นคุณอันนี้คือพูดให้ครอบคลุม cover ไว้ทั้งหมดแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้แต่ละท่านผมเห็นพิมพ์มานะติด sell อยู่ที่ประมาณ 1,930 30 ต้นๆถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกครับมันเป็นแนวรับจิตมันเป็นแนวต้านจิตวิทยายังไงคนก็ sell กันอยู่แล้วแต่ sell อย่างไรก็ได้ถ้าไม่ได้ overtrade ผมมองว่ารอได้โอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้ให้เป็นจุดในการแก้ไม้เอาไว้แล้วด้วยแต่นั้นคุณต้องเข้าใจนะคำว่าจุดในการแก้ไม้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้นะครับลงมา อย่างชัดเจนก็ได้นะเพราะอะไรครับตอนนี้ทองหน้า buy มันเป็นต่อการที่เราจะไป sell ไม่ว่าจะ sell จุดไหนก็ตามจะแก้ไม้หรืออะไรก็ได้เราต้องลุ้นนะต้องวัดดวงเอานะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังฝั่งขา buy มันค่อนข้างแรงเสียเหลือเกินก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าพี่ๆนักลงทุนจะสามารถเคลียร์ไม้กันได้ก็ขอให้ราคาทองคำย่อลงมาก่อนแล้วกันเพราะว่าสัญญาณ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยบอกกับผมว่ากำลังฝั่งขา buy นะครับ ใกล้ที่จะเดินมาถึงทางตันและนั่นถึงครับ โอเคเดี๋ยวลุ้นในการย่อตัวก่อนในช่วงเช้าอีกนานไหมครับคุณไม่น่าจะเกิน 9:30 นนะครับขอดูนิดหนึ่งนะ ไม่น่าจะเกิน9โมง10โมงเนี่ยแหละครับถ้าราคาทองจะย่อมันควรจะย่อในช่วงนี้ประมาณ1ชั่วโมงนี้แหละครับเดี๋ยวจะได้เห็นผลเลยแล้วถ้ามันขึ้นล่ะครับคุณถ้ามันขึ้นก็ชัดแล้ว <laughs> นะครับมันจะกลับยอดเดิมแล้วมันจะไป high ใหม่ก็ต้องไปใช้แผน2ไปรอออกไม้แก้ที่บริเวณตรงนี้ครับสำหรับคนที่ติดไม้ sell นะครับโอเคคุณครับแล้วผมไม่มีของจะ sell ตรงไหนดี sell ตอนนี้เลยได้ไหมเนี่ย sell ตอนนี้เลยเหรอ sell ตอนนี้นี่ผมการันตีความปลอดภัยไม่ได้เลยนะสิ่งที่นักลงทุนจะได้อย่างเดียวก็คือจุดราคาที่มันสวยจุดราคาสวยเนี่ยได้เลยแต่ถ้าจะถามว่า มันปลอดภัยไหมก็ต้องบอกเลยว่ายังไม่ค่อยปลอดภัยครับเพราะผมเองก็ยังไม่เห็นสัญญาณการลงของราคาทองคำเช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณอยากจะ safe หน่อยที่ว่ามีโอกาสที่จะเคลียร์ได้ผมคิดว่านักลงทุนอาจจะต้องมาพิจารณาในการ sell ที่บริเวณแถวๆตรงนี้นะ1939ถึง1942ระยะทางมันห่างกันไม่มากครับประมาณไม่กี่ร้อยจุดเองถ้าถามว่าคุณแล้วถ้าเกิดมันขึ้นมานี่คุณจะ sell ไหม300กว่าจุดตรงนี้ผมรับแน่นอนอยู่แล้วครับผมเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับหน้าเทรด ถ้าฝั่ง buy มาก่อนผมรับ buy ครับถ้าฝั่ง sell มาก่อนผมรับ sell เช่นเดียวกัน ประมาณนี้เลยครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้าใจนะครับมุมมองของขา sell นะ รบกวนขอเลข2คนละ1ตัวด้วยนะครับและก่อนที่จะไปอ่านคอมเมนต์ของพี่ๆนัก